อ่า บรรยากาศดีมาก มากินกาแฟกันค่ะ พาเด็กๆหลานๆมากินกาแฟ
นั่นอีกร้านหนึ่งครับร้าน
ไม่แน่ใจ
ทำไมมันคนละหรือว่า
เขาก็โพสต์กัน บริษัทแม่ลูก ของฟองได้
ถ่ายรูปยัง
เฮ้ยทำไมแดดมันเยอะอะตรงเนี้ย
ถ่ายรูปยัง
ของฟองพูดผิดของ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
น้อง ไม่ใช่ของเราลูกอย่าไป
ไม่ได้เหรอ เอาใหม่ <laughs> ได้แล้วของพี่โชกินมอคค่าร้อน
เฮ้ยน้องปอย ตัดผมให้น้อง
<laughs>
ก๊อกก๊อกก๊อกประมาณสี่
ปอยแล้ว
อ่าน้องปอย
ถึงห้าก๊อก
ไม่เขาเขาไว้แบบ
น้องเค้ก
อ๋อ
กระปีข้างนิดนึงไงวัยรุ่นวัย
ใช่ไหม
กับ
ในในตัว
รุ่นแล้วไม่
อ๋อ
ก๊อกมาสักสี่ห้าก๊อกก็น้ำก็จะไหล
ไม่มาแล้ว
เทียบกับของเก่าได้อยู่ครับผมไม่ได้ไม่ได้
อ่าขโมยกินขนมเราหรือเปล่า
เอานกจะไม่ขี้ลงมา
เออโอเคโอเค
ผมเปิดผมเปิดทำการวันอาทิตย์ที่สี่มกราคม
อ่ะโตไม่กินเค้กอ่ะ
เออ
อันนี้เขาเรียกอะไร
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับผม
อ่าอ๋อ
เพิ่งเปิดใหม่
ของน้องฟองได้นะใช่รออะไรคะ
ตอนนี้คือวันที่สี่ก็เปิด ก็จะได้เร็วสุดก็วันที่ห้าช่วงเช้า วันจันทร์ที่ห้าช่วงเช้าวันจันทร์หน้า
เป็นไงดีอะ
หนูกินบลูเบอร์รี่เหรอ
ใช่
อุ้ยบรรยากาศดีมาก
หวานมันนุ่ม
ผมรับประกันให้สามปีเลยนะแล้วก็ฟรี service ตลอดอายุการใช้งานถัง
อืมนั่นแหละมันก็ถูก
ตอนนี้ เขาก็ขายของอยู่
นี่ไงเครื่องดื่มมาแล้วหนูของหนูอ่ะ
พี่ก็
นี่เครื่องดื่มมาแล้ว
ปักหมุดตำแหน่ง
นี่ของปอง
ที่บ้านให้ผมก็ได้ถ้าเกิดว่าปักในแชทไม่ได้ก็ ปักในไลน์ก็ได้เบอร์ผมเนี่ยเป็นเบอร์ไลน์ ใช่ครับผมก็ปักส่งในไลน์ให้ผมแล้วก็
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะไม่ได้กินนะแต่อะไร
แจ้งว่าให้ผมเข้าวันไหน
ช็อกโกแลตเออเขาชอบ
อร่อยไหมลูก
ใช่
เขาชอบ
ถ้า
ก็แค่นั้น
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตใช่
เองแล้วก็ติดตั้งเสร็จก็ค่อยจ่ายตังค์ทีเดียว
จ๊ะเอ๋
ไม่
ครับผม
นางใส่เสื้อมาเข้ากับธีมร้านมากเลยนะดูใส่เสื้อกับธีมร้าน
เออ
ผมไม่มัดจำอ่ะพี่ใช่ครับผม
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ผมไม่มัดจำ
อะไรกินลูก
โอ้ยฉ่ำมากเลยอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปกิน สุกี้ ก้มหน้าเลยกลัวถ่ายวิดีโอ <laughs> อ่ะปิดแล้วค่ะ ปิดกล้องค่ะ ปิดกล้องค่ะ
ขอแค่ว่า คือยังไง มิเตอร์มันก็อยู่นอกรั้วบ้านแต่ถังกรองเราจะตั้งไว้ในเขตรั้วบ้านของเราการเดินท่อผมก็จะเดินข้ามกำแพงก็ได้เดินมุดกำแพงก็ได้อะไรประมาณนี้ทำได้หมด
สมควรค่ะ วันเกิดวันเกิด วันเกิดค่ะ บอกนะหนึ่งเอาศอกออกค่ะลูก
เขาไม่รู้หรอก
เขาไม่รู้ตัวค่ะ ดูทำทำหน้า
ผสมมา
อ่าอ่าได้ได้ได้ add ไลน์ผมแล้วก็ปักหมุดตำแหน่งให้ผมหน่อย
อ้าวแล้วนะของกินอะไร
สตรอเบอรี่สมูทตี้โยเกิร์ต
อ๋อ ได้สุดนะ
แปดโมงแปดโมงครึ่งครับใช้เวลาติดตั้งประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ดีใจมากที่ได้มาเที่ยว
<laughs> แคปชั่นแคปชั่น
เดี๋ยว ลูกชายเขา
แคปชั่น
ผมมีก๊อกกับสายยางพี่ครับผมผมมี
ขอลูกเลยดิ
เอาไปโพสต์ข้างกันนะ
ก๊อกกับสายยางจะไป
เอาไปโพสข้างกันกับลูกชาย
จะ
ไอ้โพสข้างกันกับลูกชาย
จะนั่นก็ค่อยมาว่ากันอีกทีก็ได้พี่ถึงหน้างาน ครับผมครับครับ
เออเลิศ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 
อะไรวะ
เอ็งเก่งแกแกล้งเขา
กินได้ยังนี่ จะ
ส่ง
กินได้แล้วกินได้แล้ว
ตักแล้ว จะตักได้แล้วไอ้กองเบรกไว้ตะกี้เนี่ย
ส่งมาไลน์กลุ่มหน่อย
ตรงอะไรกลุ่ม
โอ้ยผม
ขายของอยู่นี่
หนูหนูยางรัดผมที่ป้าให้อ่ะคะ
ไอโชว์ไม่กินขนมเลยเหรอ
กิฟไง
หืม
กิฟกิฟอะกิฟติดเงี้ย
อ๋อนั่นไงยางนั่นน่ะเอาให้ป้านะ
เอากิฟสิ
ของป้านี่แหละมาตอนวัดตาไง
ไม่มีกิฟเหรอ
ใช่
กิฟไงกิฟอย่างเงี้ย
น้องไม่ น้องไม่ชอบเปิดหน้า อืม
มันขึ้น
หน้าพังหน้าพังหมดแล้วเนี่ย
น้องต้องเปิดนะ
มันจะไอ้
พอ
ลูก
นี่กว่า
มันขึ้นแคปชั่นมาอะไรแล้วเมื่อกี้
<laughs> มาเที่ยวสนุกมาก
เอารูปลูกชายส่งไปโพสต์
ไม่ลูกเผลอฮะอะไรนะ
<laughs>
ลูกเผลอ
อย่าเอามันมาด้วยนะคะนะจะโดนแกล้ง โดนแกล้งอะไม่จบ
อืมพี่ตุ้ยต้องกินกับเค้ก
แหละตอนเด็กแบกมันเยอะ
เออ
<laughs> ช่วยไม่ได้ แบกแต่แบบขึ้นชั้นสี่ไอ้ฟองเองหลับตลอด
มันเอาคืนประจำอ่ะ ตั้งแต่อะไรวะ
แบกขึ้นแบกลง
ยัด พริกอ่ะ
เขาลืมของฉันหรือเปล่า
ก็ต้องกินนะ
เออขนุน
ขนุน
ก็
ยัดพริก
ยัดพริก
ก็ต้องกินไหม
ต้องกิน
เออหลานทำให้นะไม่กินไม่ได้นะเออ
ใช่ เออ
ไอ้ของรายกลุ่มอะ
ของหนูอะไรอ่ะ
สตรอเบอรี่สมูทตี้โยเกิร์ต
อร่อยมากนี่นางกินอันนี้
เขาปั่นอยู่
เขาปั่นอยู่ใช่ไหมได้ยิน
โยเกิร์ตไง
ไม่รู้อ่ะเขาเขานั่งกันแล้วน่ะ
เสียงปั่นใช่ไหม นั่งอะไร
บรรยากาศดีมาก
เขาไม่ได้ทำมันน่ะ
เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศร้านให้ดู
ไปตามดิ อ๋อมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับ นี่ <laughs> ส่งถึงโต๊ะ
เช็คบิล
<laughs>
เก็บตังค์เลยได้ไหม
เก็บตังค์เลยค่ะ
เขาเก็บอยู่แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
เขาเก็บอยู่แล้ว
เขาเก็บมาพร้อมอยู่แล้ว
เขาไม่ได้ให้กินฟรีหรอกใช่ไหม
เออ
<laughs> นี่นะ โอนไว้
เจ๊ผมโอนไว
ตามสโลแกน <laughs> เงินสด ควักไว้โอนไว้
ควักไม่ถูกเลย
อืม
อืมลูกตะขบเลย
หืม
เออ
เนี่ยกินได้เลย
<laughs>
เดี๋ยวมาเลยฟังพี่เขายืนหัวเราะอยู่นะ
ข้างทาง